ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นอีกเช่นเคยนะคะ ช่องพี่ Pannee นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เกี่ยวกับระบบคือระเบียบการทำงานหน่อยนึงนะคะ คือมีเรื่องว่ามี สมมติว่าเรามีเรื่องยกตัวอย่างเช่นมีใครบางคนเดี๋ยวว่าน้องบางคนที่มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน แล้วก็เขามีปัญหาเกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีการเเขามีการคือท้วงติงมาแล้วครั้งหนึ่งคือเป็นลักษณะว่าเป็นการเตือนมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ปรากฏว่าน้องเขาคือก็อาจจะไม่เอาใจใส่เต็มที่ แล้วทำให้ตัวเองโดนครั้งที่สองครั้งที่สองก็เป็นการลักษณะว่าเขาก็คือเรียกว่าจัดใหญ่เลยก็คือเป็นการบอกว่าคราวนี้ก็คงจะเป็นลักษณะว่าบีบให้ออกจากที่ทำงานนะคะ อันนี้พอเรามาเช็คเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วมาปรากฏว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับว่าความคือการปฏิบัติตัวของคือเป็นความผิดของเราเอง คือการปฏิบัติตัวของเรานี่ไม่ได้ทำถูกต้องตามกฎระเบียบที่ทางบริษัทเขามีมีให้ก็คือยกตัวอย่างเช่นไม่ปฏิบัติกฎระเบียบตามการเวลาการเข้างานนะคะ คือเขาให้ตารางการงานมาแล้วการเข้าเข้างานมาแล้ว แต่ปรากฏว่าตัวเองก็ไม่ได้คือได้ไม่ได้ทำตามที่เขาให้มานะคะ แล้วก็เวลาทำงานก็เลยลักษณะว่าอาจจะไม่เอาใจใส่เต็มที่หรือว่าบ้านเราก็เรียกว่าเลินเล่อนะคะ คือไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำงานอย่างจริงจังนะคะ และช่วงหลังๆนี่หัวหน้าเขาก็มีความคือหัวหน้างานเขาก็คงจะจะทนไม่ได้จริงๆ ก็เลยนำเรื่องนี้มาเพื่อที่จะมาทำเรื่องเป็นแบบว่าลักษณะว่าเป็นการบีบบังคับให้บังคับให้ออกนะคะทีนี้พอมาถึงเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยพอถึงถึงขั้นขั้นที่เขาให้ออกแล้วเนี่ยปัญหามันตามมาก็คือลักษณะว่าถ้าความผิดนั้นนะคะคือถ้าบริษัทใดบริษัทหนึ่งไล่พนักงานออกถ้าความผิดนั้นเป็นความผิดของเราผู้ทำงานนะคะ เอ่อไม่ว่าจะลี่โตและใครก็ก็ตามไม่สามารถจะช่วยเราได้เราไม่ช่วยไม่สามารถจะช่วยอะไรเราได้ และเมื่อเราตกงานแล้วนะคะเราเกิดว่าเราจะกลับไปขอเงินตกงานอีกครั้งหนึ่งนะคะจากเอ่อ เต เอ หรือว่าจากกรมแรงงาน ทางนี้กรมแรงงานก็จะมีเหตุผลว่าเขาก็จะถามว่ามันความคือเขาคงรู้แหละเหตุผลนะคะว่าเหตุผลมาจากใคร แล้วก็พอถามเสร็จนี่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนี่มันจะเป็นเหตุผลให้เราไม่ได้เงินตกงานตรงนั้นนะคะ แล้วประวัติการทำงานของเราก็จะเป็นลักษณะว่าเป็น blacklist คือเป็นอะไรที่ไปสมัครที่ไหนมันก็เป็นอะไรที่สมัครงานยากนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ใครน้องๆที่ได้งานอยู่ ขอให้ทำตามกฎระเบียบของบริษัทนะคะ แล้วก็ให้เกาะงานนั้นไว้แน่นๆนะคะ เพราะช่วงนี้ที่เศรษฐกิจไม่ดี การที่การการที่เขาไล่คือเขาให้พนักงานออกแล้วเนี่ย มันมันยากมากที่เราจะไปสมัครงานที่ใหม่นะคะ เพราะว่ามันมีหลายๆที่ที่เขาไม่รับพนักงานใหม่เพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มีหลายๆที่ที่แบบ งานลักษณะเดียวกันอาจจะเป็นลักษณะว่า บริษัทต่างๆบางบางบริษัทก็ปิดตัวลงไป เพราะฉะนั้นนี่แรงงานก็ความต้องการในแรงงานมันจะมีน้อย เพราะฉะนั้นนี่อย่าทำอะไรให้ผิดกฎผิดกฎระเบียบนะคะ ถ้ามีใครก็มี เขาท้วงติงอะไรมาเราก็ควรที่จะฟังนะคะการมีงานเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่ามัน เราไม่ต้องไปนั่งคือแบบ เขาเรียกว่ายังไงมีให้นึกซะว่าหลายๆคนที่ยังตกงานอยู่เขากำลังหางานกันอยู่เขาไม่มีงานทำเราเน่ะโชคดีแค่ไหนนะคะที่ได้มีโอกาสได้ทำงานตรงนี้อยู่ยังไงฝากให้น้องๆนะคะยังไงก็ทำตามกฎระเบียบนะคะให้ให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่ไม่เอาปัญหาของตัวเองไปคุยที่ทำงานหรืออะไรทำนองนี้อันนี้คือข้อข้อคิดนะคะและยังไงก็วันนี้เอามามาคุยกันแค่นี้ค่ะแล้วยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้าเข้าชมแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ